บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ตามแบบของช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องปั่นผลไม้ยี่ห้อ Panasonic นะ Panasonic รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่นนะจับหมุนจับหมุน นะจับหมุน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  อยู่ไหนอยู่ไหน อึบ นี่นี่นี่อยู่ทั้งตูดนี่นี่นี่นะ ต้องจับพลิกตูดดูนะนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วนะ Panasonic เครื่องปั่นน้ำผลไม้รุ่น MX-GM1011 ความจุ 1,000 มิลลิลิตร ความจุก็ 1 ลิตรนะ 1,000 มิลลิลิตรนะ เท่ากับ 1 ลิตรนะ ผลิตในประเทศมาเลเซีย โอ้ นี่นะเขานำเข้านะ ผลิตจากมาเลเซีย โอเค อาการ เจ้าของบอกว่าไม่หมุนนะ ไม่หมุน ไฟไม่เข้าไม่หมุนนะ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เอาเสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊กแล้ว เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้ว นะ ดูเสียกดเสียนะ อันนี้เป็นสวิตช์ on off นะ ที่เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะ สวิตช์ on off เอากดเสียนะ กดเสีย นะ เงียบกริบนะ ไม่หมุนนะ เงียบกริบเลยนะ เงียบกริบเลย เงียบกริบเลย นะ ไม่ไหวติงเลยนะ นิ่งสนิทเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยว off ก่อน off ก่อน เอาละ off แล้วนะ ดึงปลั๊กออกนะ ปิดสวิตช์ดึงปลั๊กออกก่อนนะ อย่าเล่นกับไฟนะ <laughs> มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะ อย่าประมาทเชียว นะ อย่าประมาทเชียว โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าอาการไม่หมุนนะเกิดจากสาเหตุอะไรนะเดี๋ยวก่อนเอาละนะถอดโหลออกก่อนโหลปั่นนะโหลปั่น เอาละนะต่อไป นะเดี๋ยวเราจะมาถอด ตูดมอเตอร์ออกนะเนี่ยที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะเป็นพลาสติกเขียวๆเนี่ยนะ เราจะถอด ตูดมอเตอร์ออกนะมันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะ1 2 3นะเราถอดน็อตออก3ตัวนะแล้วเราก็จะเปิดฝาครอบเขียวๆเนี่ยออกมานะเนี่ยมันเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มีเดือยตรงกลางด้วยเนี่ย เห็นไหม มันเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มีเดือยตรงกลางด้วยเนี่ยมันมีเดือยตรงกลางด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไขควงแฉกเนี่ยขันไม่ได้นะเนี่ยมันขันไม่ได้นะ ใช้เครื่องมือพิเศษถอดช่างทวีปก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมต้องทำให้มัน ยุ่งยากนะ เนี่ย ช่างทวีปต้องใช้ไขควงพิเศษออกมาเห็นไหมมันเป็น เขาเรียกมาเฟืองนะ ไขควงมาเฟืองแล้วมีรูตรงกลางเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเป็นเครื่องมือพิเศษมีรูตรงกลางเนี่ยสำหรับใส่เข้าไปในเดือยเนี่ย แย่เข้าไปในเดือยแล้วก็หมุนนะอันนี้เป็น ไขควงมาเฟืองมีรูนะเบอร์ T20 นะเป็นโค้ดเขาเป็นเบอร์เขานะ T20 นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะขันออกมานะ มันเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มีเดือยตรงกลางอีกเนี่ยโอ้ยลำบากจริงๆ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เป็นหกเหลี่ยมเห็นไหมหกเหลี่ยมแล้วมีเดือยตรงกลางเนี่ยนะมีทั้งหมด3ตัวนะ ออกมาแล้วนะ2นะ2อีกตัวหนึ่ง นี่นะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ออกมาแล้ว3นะ3ตัวแล้วนะ3ตัว โอเคนะ เราก็เปิดออกมาเลยนะเนี่ยยกออกมาเลยนะ ยกออกมาเลยยกออกมาเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วนะนี่ นะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นะ โอเคนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คสายไฟกันก่อนนะเนี่ยสาย AC เนี่ยนะว่ามันยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะขาดหรือเปล่าช็อตหรือเปล่านะ วิธีเช็คนะวิธีเช็คนะเรา นะปลายสาย AC เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็น สายไฟสองเส้นนะ เส้นสีน้ำเงินกับสีน้ำตาล นะ สีน้ำเงินกับสีน้ำตาลเนี่ยเป็นปลายสายนะเดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์เข็มนะ มาวัดกันนะมาวัดกัน ใช้มิเตอร์เข็มโดยตั้งไปที่คูณ1นะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1แล้วนะตั้งที่คูณ1แล้วนะ ต่อไปนะต่อไปเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มไปที่ ขาเสียบนะขาใดขาหนึ่งนะขาไหนก่อนก็ได้นะอ้าวช่างทวีปเอาขานี้ก่อนก็แล้วกันนะนี่นะ ขานี้ก่อน นะ ปึ๊บนะแล้วอีกปลายสายหนึ่งนะปลายสายสีแดงเนี่ยปลายสายมิเตอร์เนี่ยนะแล้วก็ไปจิ้มที่ปลายสาย AC นะปลายสาย AC เอาสีน้ำตาลก่อนก็แล้วกันนะเนี่ย นะ จิ้มไปที่สีน้ำตาลเนี่ยนะเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมไม่ขึ้น นะ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น เราก็มาจิ้มที่ สายสีน้ำเงินนะนี่สายสีน้ำเงินดูเทคขึ้นไหมอ้าวขึ้นเห็นไหม นะ มาจิ้มที่สายสีน้ำเงินขึ้น นะขึ้น ก็แสดงว่า นะก็แสดงว่าสายสีน้ำเงินเนี่ยไม่มีปัญหานะ สายสีน้ำเงินไม่มีปัญหานะไม่ขาดไม่ช็อตนะไม่ขาดนะไม่ขาดโอเคเดี๋ยวเราจะย้ายนะ ย้ายมา อีกขาหนึ่งเนี่ยขา AC มาขานี้เอามาเปลี่ยนมาขานี้มั่งแล้วนะนี่เปลี่ยนมาขานี้มั่งอ่ะ โอเคนะแล้วเราก็ย้ายไปสายมิเตอร์สีแดงเนี่ยไปจิ้มที่สีน้ำตาลนะไปสายสีน้ำตาลเนี่ย นะ แล้วดูสิ เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมปึ๊บเอาเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นเห็นไหม นะ เข็มมิเตอร์ก็ขึ้นนะก็แสดงว่า สายไฟ AC เนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหานะเราเช็คแล้วนะไม่มีปัญหาใช้ได้ใช้ได้นะต่อไปนะต่อไป นะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค แปรงถ่านนะเขาเรียกแปรงถ่านนะ ว่าแปรงถ่านยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะมันจะมีสองแท่งนะสองอันนะคาร์บอนบัตเนี่ยแปรงถ่านมันจะมีสองอันนี่อันหนึ่งนะแล้วก็นี่อันหนึ่งนะเนี่ยมีสองข้างเนี่ย นะมีสองข้างแต่เดี๋ยวเราจะถอดมาเช็คทีละข้างนะโอเคเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ก่อน นะถอดแปรงถ่านอันนี้ก่อนวิธีถอดนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ปลายไขควง อันนี้เป็นไขควงเช็คไฟนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ปลายไขควงเช็คไฟเนี่ยนะกด มันจะมีปิ้นเสียบนะ ปิ้นเสียบล็อกแปรงถ่านไว้นะ เราก็ใช้ ไขควงปากแบนเนี่ยนะดันเข้าไปนะ ดันเข้าไป นะอีกมือหนึ่งก็ดึงนะ อีกมือหนึ่งก็ดึงสายไฟไว้นะ ส่วนไขควงเช็คไฟแล้วก็ ดันเขี้ยวไอ้ปิ้นเนี่ยนะให้มันผุบเข้าไปนะ ให้มันผุบเข้าไปในรูแล้วเราก็ดึงออกนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ เห็นไหมขยับออกแล้วนี่เห็นไหม ออกแล้ว ปึ๊บ นะเนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหม มันจะมีเขี้ยวอยู่ล็อกไว้เนี่ยล็อกไว้เห็นไหมอันนี้เป็นแท่งเป็นปริ้นนะบางๆนะ เป็นปริ้นบางๆที่ว่าล็อก มันจะไปล็อกสปริงฐานเนี่ยไม่ให้มันเด้งออกนะ เนี่ยเห็นไหมนะโอเคนะแล้วก็ถอดออกมาดูเลยนะ ถอดออกมาดูซิแปรงถ่าน ยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า นะดึงออกมา นี่นะออกมาแล้ว นะ โอ้มันเหลือสั้นจุดจูแล้วเนี่ยนะ เนี่ยนะเหลือสั้นมากเลยนะเหลือสั้นมากเลยนะ หมดแล้วนะหมดสภาพหมดสภาพเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะหมดแล้วมันกินถ่านจนหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งเซอีกข้างหนึ่ง นี่ข้างนี้นะเดี๋ยวดูข้างนี้อีกข้างหนึ่ง นะวิธีเอาออกก็เหมือนกันนะเนี่ยนะวิธีเอาออกก็เหมือนกันนะ อีกมือจับสายไฟไว้นะส่วนอีกมือหนึ่งก็เอาปลาย ไขควงเช็คไฟเนี่ย ดันแค่มันผูกเข้าไปพอผูกเข้าไปแล้วก็ดึงสายไฟออกนะ ปึ๊บ นี่ออกแล้วเห็นไหม ดันเข้าไปพอมันผุบเข้าไปเราก็ดึงออกแล้วเนี่ย ดึงออกมา เห็นไหมเด้งแล้วนี่ออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นแผ่นบางๆแล้วก็มี เขี้ยวล็อกอยู่เนี่ยนะแล้วก็ดันเขี้ยวล็อกมันผุบเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา โอเคนะเอามาดูซิแปรงถ่านเป็นไงข้างนี้ ข้างนี้เป็นไงบ้างโอ้เหมือนกันเลยนะ หมดสภาพนะนี่นะหมดสภาพนะมันกินถ่านเหลือน้อยแล้วนะมันถึงไม่หมุนนะอาจจะเป็นสาเหตุทำให้มอเตอร์ไม่หมุนก็ได้นะเนี่ยนะ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะไปเบิกแปรงถ่านมาก่อนนะ คอยสักครู่ ช่างทวีปก็ได้เบิก แปรงถ่านมาใหม่แล้วนะนี่นะ แปรงถ่านนะ นี่นะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะ ใส่เข้าไปนะใส่เข้าที่เดิมนะใส่เข้าที่เดิมวิธีตายนะ วิธีตายแล้วก็ ใส่เข้าไปในซองเลยนะดำๆเนี่ยเขาเรียกซองถ่านนะเนี่ยเขาเรียกซองถ่าน เราก็ใส่เข้าไปเลยนะ พอเราใส่ถ่านนะแท่งถ่านนะพอเราใส่แท่งถ่านเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ปริ้นเนี่ยเห็นไหมสายปริ้นมันจะบังคับไม่ให้สปริงเนี่ยมันกระเด้งออกมาเนี่ยนะ มันจะบังคับอย่างนี้ไม่ให้สปริงเนี่ยมันเด้งออกมาคราวนี้วิธีใส่แผ่นปริ้นเนี่ยนะมันจะมีรูเสียบอยู่เห็นไหม นะมันจะมีรูเสียบอยู่ เนี่ยมันจะมีรูเสียบอยู่เห็นไหมมีรูเสียบอยู่นะ แล้วก็เอาปริ้นเนี่ยนะเอาแผ่นปริ้นเนี่ยเสียบเข้าไปในรูนะเสียบเข้าไปในรูเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ ก่อนอื่นแล้วก็ดันสปริงแปรงถ่านเนี่ยดันเข้าไปในรูก่อนในซองถ่านเนี่ยเรียกซองถ่านนะ เราก็ใช้ปลายไขควงปากแบนเนี่ยกดไว้ นะกดไว้นี่เห็นไหม นะกดไว้กดไว้นะ พอกดเสร็จแล้วเราก็ใช้เนี่ยปิ้นเนี่ยนะแหย่เข้าไปในรูนะเนี่ยแหย่เข้าไปเลยนะดันเข้าไปนี่นะเข้าแล้วนี่นะดันไปเลยนะดันให้เขี้ยวล็อกเนี่ยเขี้ยวล็อกดันให้เขี้ยวล็อกผุบเข้าไปอยู่ข้างในเลยนะ ปึ๊บอ้าวเข้าไปแล้วนี่ เข้าไปข้างในแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหม อยู่แล้วนะนี่อยู่แล้วนะจะได้แล้วนะจะได้แล้วนะเนี่ยนะโอเคนะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง นี่นะข้างนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ข้างนี้ก็เหมือนกันมันจะมีรูอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีรูสำหรับเสียบปิ้นเนี่ย เสียบปิ้นบังคับสปริงแปลงถ่านเนี่ยนะเสียบเข้าไปในรูนี้นะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะทำแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ เนี่ยนะเราก็ใส่แปรงถ่านเข้าไป นะ ใส่เข้าไป นี่นะแล้วเราก็ใช้ไขควงเช็คไฟเนี่ยนะไขควงเช็คไฟเนี่ยกดเอาไว้ กดเอาไว้เนี่ย กดเอาไว้นะกดเอาไว้แล้วก็เอามือเนี่ย นะจับปิ้น แหย่เข้าไปในรูนะเนี่ยแหย่เข้าไปในรู นะเห็นไหมเข้าไปในรูแล้วแล้วดันไปให้สุดเลยนะดันไปให้สุดเลยนะ ปึ๊บเอาละเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะเราก็ใส่แปรงถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทั้งสองข้างนี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะ จัดสายให้เรียบร้อยนะตรงนี้อยู่นี่นี่ นะ นะ ฝาครอบนะฝาครอบตูดนะ ให้ล่องนะอันนี้ล่องสายไฟนะ เนี่ยให้ล่องสายไฟอยู่ตรงนี้นะมันจะได้ครอบสายไฟเนี่ย นะนี่ล่องสายไฟนี่นะ ให้ครอบตรงนี้เลยนะนี่ครอบตรงนี้เลย นะรูน็อตตรงแล้วนะนี่เห็นไหมนี่รูน็อตนะรูน็อตตรงแล้วนะเราก็ใส่น็อตไปเลยนะ3ตัว ประแจมาเฟืองนะประแจพิเศษนะ ขันไป นะ รูนี้นะรูนี้ เอาละนะอีกตัวหนึ่งนะ นี่อีกตัวหนึ่ง เอาละนะขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลย เอาละ นะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ โอเคนะเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเราก็ใส่โถไปเลยนะ นะบิดนะ ให้ลงล็อกเลยนะบิดให้ลงล็อกเลยนะ โอเคนะบิดให้ลงล็อกเลยนะให้ลงล็อกเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กนะ เอาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วนะ นะกดปุ่ม on ใช่นะนี่นะ on off นะกดปุ่มเลยนะ อ้าวกดโชว์อ้าวใช้ได้แล้ว นะ เครื่องปั่นผลไม้นะ กลับมาใช้งานได้แล้วนะ กดอีกทีเต้ อ้าวนะ โอเคนะ เครื่องปั่นผลไม้ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ